สวัสดีค่ะ อยู่แบบกมลคนชนบทนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชม มาใส่มุ้งดักกุ้งเหมือนเดิม หมายใหม่ค่ะ เปลี่ยนหมายจากคลิปที่แล้วนะคะบ่ได้จักโตเนาะ มาดูหมายใหม่ค่ะ จะเป็นยังไงกัน วันนี้เราจะไม่ใส่ข้ามวันข้ามคืนนะ ใส่สักชั่วโมงนึงแล้วเราก็จะเก็บนะคะ เพราะมันไกลจากบ้านหลายเติบนะ อยู่ฟากซีเลยนะคะ <laughs> นี่คือหมายนะคะ โอ้โห สภาพหมาย จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ เอา มื้อนี้มี มาหามาใส่น้ำมาหาหมาน เอาหมาลองมึงกันเป็นวะ
มันไหลอย่างเงี้ย
เอาเงียใส่ทางไหนไหมปู
มันเป็นเรื่องอยู่สูงเอาลง
เอาลงข้างๆนี่ ลงข้างๆเอา
มันสิบ่อ่อยไหลออกมัน
นี่ล่ะ มัดขวาดซื่อๆ
โอ้ขวานนี่ไง
นั่นล่ะ
เอาเงี้ยเข้าไปนี่
แม่นเสียวเงี้ยเข้าไปในหัน
มันสิว่าไหลไปพุ่น
บ่ เปะเปะเปะตีมันไว้ บ่ทันเดียวเขาบ่ทันเอาเงี้ยเขาเจ้ามัดก่อน มัดขวาดไว้ให้มันมีปมดึงออกเด้อ เสียงปลาสวดนะ ห่วยสิบ่ใช้เงี้ยหัวเป็นหยัง สิบ่กินอยู่บ่ นั่นล่ะ ปั่นปั่นปั่นเอาลืมใส่กะปิเอากะปิใส่แหน่ นั่นล่ะ
มันมาแข็งเถอะนะ
แข็งแล้วมันเฮ็ดไว้แต่หลายมื้อ แต่ว่าผสมซุมใหม่เข้าไปแล้ว อันนี้เป็นเหยื่อตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะเนาะเหลือรอบที่แล้วที่เหลือนะ
มันเป็นเกียนโพดมองน้ำมาใส่อยู่
ใส่อีกก็ได้ ปลาซิวหลายซะนี่ ผสมเหยื่อ ปลาซิวหลาย ปลาซิวบักหลายเลยค่ะคุณยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ โอ้ นี่เนาะปลาซิวหลายค่ะ โอเคมันก็น่าดูน่าชม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนปั่นเหยื่อใส่มุงกันนะคะเนาะใส่เหยื่อนี่แหละปั่นอุ่นตูนไว้จังซี่เอานี่ใส่หมองนี้เป็นเปียน ริมฝั่ง ถึงพื้นบ่มันเลิกแห้งบ่ ให้มันถึงพื้นพุ่นละ
มันก็สิบ่เอียง
เอียงก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหมากอันนั้นมันอยู่ในกลางๆให้มันเป็นรูปถึงๆซั่นล่ะ คือเอียง
มันเอียง
เดี๋ยว
คัน
ต้อง
ให้มันตรงมันก็สิเข้าบ่มันปลานี่มันอยู่เหนือน้ำ
เขา ฮะ
ไม่แม่นกุ้งบ่อยู่ใต้น้ำ
มันได้คือกันมันถือกินมันลงไป เอาให้มัน บ่ดีค่ะมันลอยมันสิตอดกินทางใต้ดิบัดนี้มันต้องให้อันนี้ติดพื้นไปเลย ถึงมันน่ะถึงไป เอา นั่นละ เดี๋ยว เอาหนึ่งหลัง
เลิกนี่
เลิกดิ หาหม้องตื่นแล้ว
มันเอาไปใส่นั่นไปกัน มันมีแนวสางบ่
เอาเดี๋ยวไปสางก่อนเดี๋ยวกมลขออนุญาตลงไปสางหม่องใส่ก่อนค่ะ นี่เดี๋ยวหัวมุมหม่องหันมันสิเป็นตะเลิกว่ะ นี่เดี๋ยวใส่ แถวนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการสางก่อนนี่กะหลังที่5ค่ะหลังสุดท้ายกว่าสิแล้ว มีไงเนาะโว้ยเปียกพร้อมงานนี่ค่ะ มาดูกัน มันจะเป็นยังไงเนาะ ใส่ไว้หอมอื่นเสาซะบ่นี่ จังสิมายาม
ใส่หวันขึ้นตัว ใส่ไปกลัวเดี๋ยวย่อมันก็หมดเมียตัว
เดี๋ยวอื่นเสาเข้ามาเบิ่งผลงานกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไปเอาเบ็ดมาใส่ปลานำละมื้อแลงนี่ เดี๋ยวมื้อแลงค่ะเราเอาเบ็ดมาเสียบเหยื่อหวกนำ เอารถไปเฮ็ดก่อนขี่มายางแบนนะคะเนาะ น่าจะยางหัว เดี๋ยวยังไงกลางคืนนี้เราก็มาใส่เบ็ดในคลองน้ำนี้เหมือนเดิมค่ะลองเบิ่ง เฮาสิหมานบ่เหยื่อหวก พุ่นละใส่สุดคลองพุ่นละ ค่ะ สำหรับการดักกุ้ง ก็ประมาณนี้ค่ะหมายมันก็สวยอยู่แต่มันหังหกเนาะค่ะเนาะ มันก็มาลุ้นกันมันสิมีกุ้งบ่ส่วนใหญ่มันก็ปลาซิวพุ่นละหลาย ค่ะโอเคมาติดตามกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ไป อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เรา มาใส่ มุ้งดักกุ้งไว้นะคะเมื่อวานเนาะ หูเอียน ไปค่ะไปดูมุ้งของเรากัน ฝูงนกอันปากห่างเนาะค่ะ กับนกกระยางขาว บักหลายดิบางหันนี่อันนี้ยางมามันตื่นซื่อๆค่ะ บินเว่นออกโอ้ ไปค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามตอนเช้า มื้อนี้ถ้าจะครึ้มเนาะค่ะ ครึ้มเบิดมื้อแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดตอนกลางวันกันเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปใส่เบ็ดตอนกลางวันนำเนาะค่ะ หน้าค่ะ ฝั่งนี้เกี่ยวเมื่อวาน ฝั่งนี้ดำมื้อก่อน มา <laughs> เฮ็ดนาอยู่นี่ปีละ 3-4 เทื่อค่ะ เพราะว่าใกล้แม่น้ำชีเนาะ มาลุ้นค่ะว่าปีนี้น้ำสิท่วมบ่บุนี่ ชาวบ้านชาวนาสิจั่งใดบุ คันท่วมมาเนาะ เข้ากันรุ่นนี้เสร็จเด้นี่ บ่เหลือค่ะ ไป เอาละ หลังแรกของเราอยู่ต่อหน้าเรานี่เอง ไป ลุ้นกัน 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 สิมีแนวเข้าบ่เนาะ พุ้น หมู่ปลาซิวคือบ่อนหยิบหยาบหยิบหยาบอยู่ทางนอกพี้หั่น อ๋อ เป็นตาคือไหมเนี่ย เพียงว่าปลาซิวขึ้นอยู่เพีย มันสิเข้าของเฮาบ่นี่พี่พอ
เออ ฟองนี่
ฟองนี่ล่ะ จะว่ามันเป็นจั่งใด เออ ชืบ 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 จาก มีสิ่งมีชีวิตบ่
ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลย
ล้างออกโลด โอ้ย มันเห็นแล้วมันย้านบ่วะ ไม่กล้าเข้าบ่
มันอยู่เลิกว่ะไอ้วะ อันมันอยู่จังหลัง
โอ้ มันมีปลาหมัด
ปลาดุกน้อย
โอ้ ปลาดุกน้อยนะ ตายซ้ำ
นี่หลัง
เอาไหนไปดูอีกหลังหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้มันจมลงอยู่
ฮะ ไปดูสิ
หยาบอ้อม
หยาบอ้อมๆ แต่บ่เข้าไปในมุ้งอะ ฉลาดแท้วะ ห่วย อย่าไปหนีบของข่อยขาดเด้อ อีปูเอ้ย
เนี่ยปูหลายตัวอยู่ มีแต่ปู
มีแต่ปูอากลาก
สองตัว
โอ้
สามตัว นี่
เฮ้ย มีปลาหมัดปลาหมึกเยอะ เอา เฮ้ย สิบ่ได้ใส่เป็นร้อยอัน มันจึงสิได้กินทัน ว้าย ท่านผู้ชม ไม้จั่งซี้บ่มีกุ้งว่ะ อีปูสามตัว ขายดีแท้วะ ขี้ได้อุบาท สองหลังแล้วค่ะ ได้อีกสามหลัง ไปเบิ่งกันค่ะ หลังที่สาม
บอนขึ้นจวม สู้ไปจังไหนคือหมุนเข้าไปทางนั้น
ว้า หมากหอย
มาทำอะไร
หมากหอยอากลาก กับปู ปู
ขึ้นมาหันใจบ่ได้
ตายเลย ตายอันแซน
มีกุ้งด้วยเหรอนี่
มีอยู่ติ
โอ้
โอ้ย กุ้งตัวเดียวนะ
บ่ พุ่นในทางพุ่นเห็นบ่ ตายแล้ว
เนี่ย หายใจบ่ได้วะ น้ำจอม โอ้ สาจั่งสิมีกุ้งอยู่ตัวนี้ สาแหลกอะ เป็นตาคือ ไป หลังนี้ก็ไม่เป็นผล มีแต่ปูกับหอยนะคะ เนี่ย เฮาคาดหวังกับหลังนี้มากๆ เลยค่ะ ไม้มันสวยหลังนี้ โอ้ ถ้ามันถืกจั่งซี้ก็จั่งว่าคือแน่เว้ย ปลาหมัดปลาเดิดนะ มีแต่กูสิเอาไปใส่อันนี้แหล้วเนาะ ปลาตองกายแล้วนี่ มันมีกุ้งอะ มีแต่ปลาหมัดปลาเดิด ปูน้อย เอาไปใส่เบ็ดซะแล้ว ขนาดไม้สวยๆ เลย โอ้ คือตายวะ ซุ่มหนึ่งวะ หายใจได้ก็ตายที หนูตัวลงน้ำ หลังสุดท้าย ท้ายสุด เอาคือขาด เออ มุ้งดักหอยนะคะเนาะ อันนี้ มันบ่แม่นมุ้งดักกุ้งแล้วนี่ โอ้ ปลาปู กุ้งหอยปูปลา น้ำเต้า ครบพอดี โอ้ เอา หอยกับหอยนั่นปะ อีปู เอาไปเฮ็ดจั่งใดล่ะหั่นอีปูนี่ มันบ่ใจหลาย เว้ย เนี่ยค่ะ ผลงานเนาะ ไม่เป็นที่น่าประทับใจนะคะ มันก็น้อยโพด เบิ่งแหน่ ไปเบิ่ง เบิ่งนะคะ มุ้งห้าหลัง <laughs> บักหอยกับปูเป็นส่วนใหญ่นะคะ โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอา แม่นค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ รอบหน้า เดี๋ยวเราแก้มือกันใหม่ค่ะ บักหอยหน่วยน้อยๆ เอาไปอ่อมเนาะ เฮ้ย โอ้ย มันไม่ถืกเลยนะนี่ กะขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ที่ติดตามอยู่แล้ว แล้วก็กดติดตามใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบช่องของกมลคนชนบทค่ะ ก็หาอยู่หากินนะคะ แบบบ้านๆ นี่แหละ หาได้แหน่บ่ได้แหน่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็บ่ได้พู้นล่ะ <laughs> เพราะว่ากมลก็บ่แม่นเซียนเนาะค่ะ ที่จะมาหาของกินบ้านๆ เฮา ที่จะหมานแบบท่านยูทูบเบอร์คนอื่น เพราะว่ากมลนี่ก็บ่แม่นสายหามาตั้งไหน มาแต่ไหนเท่าไหนเนาะ ก็พูดง่ายๆ คือกมลนี่ไปอยู่กรุงเทพฯค่ะ ไปเรียนมหาลัยกรุงเทพฯตั้งแต่เป็นวัยรุ่นพู้นล่ะค่ะ แล้วก็เฮ็ดงาน เพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ แล้วก็โดนๆ เทื่อได้กลับบ้านก็จั่งสิมาหากินแบบนี้เนาะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ถึงจะเฮ็ดมะโลงโป่งป่างไปแหน่ ท่านผู้ชมที่มีประสบการณ์และมีความรู้ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ค่ะ วิธีการต่างๆ เนาะ มนก็สิลองนำมาปรับใช้เบิ่ง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ